สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เนาะจ๋ามีแนวทางตัวเลขมาฝากเช่นเดิมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะ มีตัวเลขนะคะมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนาะจะเป็นเลขนะคะที่หลายท่านนะคะ ได้เคยมาถามจ๋านะคะว่างวดนี้นะคะมีมาให้ไหมนะคะงวดนี้นะคะจ๋ามีจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณจิตนะคะ ชุดของคุณจิตแค่ชุดเดียวนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะคุณจิตให้มา2ชุดนะคะชุด3ตัวนะคะก็เลย เอามาฝากเพื่อนๆเนาะเผื่อว่าเพื่อนๆนะคะจะนำไปลุ้นโชคกันตัวเลขทุกตัวเลขนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะคุณจิตนะคะงวดนี้เนาะให้มานะคะชุดบนนะคะบนให้มา041341นะคะ4114นะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอันนี้จะเป็นชุดของคุณจิตนะคะสำหรับงวดนี้นะคะคุณจิตก็จัดให้มาแล้วนะคะก็เลย นำมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆนะคะที่รออยู่เนาะจะนำไปลุ้นโชคนะคะเปิด คลิปแรกเลยนะคะมาจากเลขของคุณจิตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชุดของหวยไทยเลยนะคะสบายๆเนาะชุดหวยไทยเลยเนาะ ล่างมัดตัวเดียวนะคะ82แค่นๆนะคะ82แค่นๆเนาะอันนี้นะคะมัดตัวเดียวนะคะ82แค่นๆเป็นชุดของหวยไทยเลยนะคะใครนะคะที่เป็นแฟนคลับนะคะของหวยไทยเลยอยู่ก็นำไปลุ้นโชคกันนะคะในงวดนี้นะคะ ต่อมานะคะที่ มันน่าลุ้นนะคะก็คือว่าเป็นเลขที่เขาบอกว่ามีที่มามันเป็นที่มาเด็ดอะประมาณนั้นนะคะจ๋าก็เลยวันนี้ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะหลบเลขดังกันเจ็บนะคะหลบเลขดังกันเจ็บนะคะแล้ววันนี้นะคะจ๋ายังคงจะมีเลขฝันเนาะเอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่ามันจะเป็นแนวทางที่เพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ ชุดนี้นะคะหลบเลขดังนะคะกันเจ็บเนาะอุ้ยเปลี่ยนสีนะคะโทนสีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะแดดมันหายไปนะคะ เลขดังกันเจ็บก็จะมีนะคะ27 26 47 60นะคะอันนี้จะเป็นชุดเลขดังกันเจ็บนะคะ27 26 47 60นะคะ หลบเลขดังกันเจ็บนะคะจัดไปเรียบร้อยนะคะ ใครที่ เป็นแฟนคลับนะคะของ หลวงปู่เดือนชัยนะคะงวดนี้นะคะเลขดังของหลวงปู่เดือนชัยนะคะมีมาสรุปสรุปมาให้นะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เลขดังของหลวงปู่เดือนชัยนะคะก็จะมีนะคะ จะบอกว่าไงดี คือว่าเป็นเลขดังนะคะ หลวงปู่เดือนชัยนะคะได้ทำพิธีเนาะอัญเชิญปู่ทำฝันนะคะลูกศิษย์นะคะแห่ถ่ายเลขหางประทัดนะคะ ซึ่งนะคะเลขหางประทัดนะคะของหลวงปู่เดือนชัย ก็คือ963นะคะ963กับ67นะคะอันนี้จะเป็นเลขของหางประทัดของหลวงปู่เดือนชัยนะคะที่ ลูกศิษย์ลูกหานะคะแห่ถ่ายรูปนะคะที่หลวงปู่เดือนชัยได้ไป อัญเชิญนะคะปู่ทำฝันนะคะ แล้วก็ได้มีการจุด ประทัดนะคะแล้วก็มันจะมีเลขหางประทัดด้วยนะคะอันนี้เพื่อนๆก็เลย ไปคล้ายกับว่าไปถ่ายเอาโชค ไปถ่ายรูปขอโชคนะคะซึ่งเลขหางประทัดนะคะนั่นก็คือ963นะคะกับ67นะคะ2ชุดเนาะ963กับ67นะคะ แล้วนะคะหลวงปู่เดือนชัยนะคะเขาก็ยังบอกเอาไว้นะคะว่า ไม่ได้ใบ้หวยนะคะหลวงปู่เขาบอกนะคะก็คือว่า หัวละ35บาทนะคะแล้วไม่ได้ไม่หวยนั่นก็คือ2669 2669นะคะ เพื่อนๆจดไว้ด้วยนะคะหลวงปู่ท่านบอกว่าหัวละ35บาทคำนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะคะแต่ว่า ท่านก็ได้ยังบอกได้นะคะอีกว่า2669อันนี้เป็นเลขของหลวงปู่เลยนะคะเขาบอกว่าไม่ได้ใบ้หวยแต่บอกเป็นตัวเลขมานะคะแล้วก็เป็นเลขหางประทัดนะคะที่ลูกศิษย์ลูกหาไป ถ่ายรูปนะคะหลังจากหลวงปู่เนาะได้จุดประทัดนะคะ ทำพิธีอัญเชิญนั่นเองนะคะเลขหางประทัด963นะคะกับ67 963กับ67นะคะอันนี้ก็เลย นำมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคกันนะคะต่อมานะคะที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านเนี้ยนะคะได้ลองทำดูนะคะตามโบราณอ่ะเขาบอกว่าถ้าอยากได้โชคอ่ะก็คือว่าเราอธิษฐานนะคะเหมือนอย่างศาสนาคริสต์ก็ใส่คำขอไว้ใต้หมอนแล้วตื่นเช้ามาจะได้ใช่ไหมในวันคริสต์มาสใช่ไหมแล้วครั้งเนี้ยนะคะ ของท่านเนี้ยเขาก็เลยทำนะคะนั่นก็คือ ก่อนนอนน่ะเขาจดเลขนะคะเอาไว้ใต้หมอนนะคะ ตัวเลขที่เขาจดไว้นะคะนั่นก็คือ894นะคะกับ186นะคะ2ตัวนะคะ1ขออภัยค่ะ894กับ186เนาะอันเนี้ยจดไว้นะคะจดตัวเลขไว้แล้วก็เอาไว้ใต้หมอนใช่ไหมแล้วนะคะตกกลางคืนนะคะฝันนะคะเห็นพ่อที่ตายทะเลาะกับแม่เพราะว่าแม่จะเอาน้ำผึ้งมาให้กินนะคะ ในฝันนะคะแล้วก็ ตื่นนะคะ ท่านเนี้ยก็รีบตื่นเลยแล้วก็มาดูในหนังสือทำนายฝันน่ะหนังสือทำนายฝันน่ะให้มานะคะ894ตรงๆนะคะ894นะคะก็ก่อนนอนนะคะอันนี้เขียนเลขไว้เฉยๆไม่ได้อะไรนะคะก็เขียนเลขไว้ มี894กับ186นะคะ แล้วนอนนะคะก็ฝันนะคะว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วก็ แม่จะเอาน้ำผึ้งมาให้เรากินประมาณนี้นะคะก็ได้ทะเลาะกับพ่อเนาะแล้วนะคะพอไปดูคำทำนายฝันเนาะตัวเลขที่ให้มามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับ เลขที่ เขียนไว้ใต้หมอนด้วยนะคะอันนี้ถามว่ามันแปลกไหมเหลือเชื่อไหมอันนี้มันก็แล้วแต่ หลายท่านนะคะที่จะพิจารณาดูหรือว่าจะชอบหรือเปล่านะคะอันนี้จ๋าก็เลยนำมาฝากไว้เฉยๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคเนาะ และต่อมานะคะสำหรับฝันเนี้ยนะคะฝันว่าตัวเองนะคะฝันมีแม่ชียื่นกุญแจห้องให้นะคะแล้วมีป้ายสีแดงติดมากับตัวเลขนะคะอันเนี้ยนะเพื่อนๆนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะสำหรับ ฝันแบบนี้นะคะฝันนะคะท่านเนี้ยฝันว่ามีแม่ชีท่านนึงนะคะ ในฝันนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวในฝันเนาะว่ายื่นกุญแจห้องนะคะกุญแจห้องของเราเอามาให้เรานะคะ แต่ว่าที่กุญแจห้อง มันจะมีป้ายสีแดงนะคะแล้ว เขียนกับเลขป้ายสีแดงติดมากับเลขประมาณนั้นนะคะแล้วส่งมาให้เรานะคะ ซึ่งนะคะหลายท่านก็อยากได้ตัวเลขเนาะเอาไปลุ้นนะคะก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ถามนะคะว่า ตัวเลขนะคะที่ให้คือตัวไหนนะคะคือว่า เพราะว่าถามว่าเขาอาจจะให้โชคก็ได้นะคะที่เขาบอกว่า ยื่นกุญแจนะคะพร้อมกับป้ายสีแดงกับตัวเลขติดมานะคะ ครั้งนี้นะคะถามว่า มันเป็นเลขที่น่าลุ้นไหมนะคะมันก็น่าลุ้นนะตัวจ๋าเองจ๋ายังชอบเลยนะคะส่วนตัวเลขนะคะจ๋าไม่แน่ใจว่าเลขเก่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะคะตัวเลขที่ให้มานะคะนั่นก็คือ38นะคะอันนี้มันจะเป็นเลขที่ติดมากับกระดาษสีแดงที่ติดมานะคะกับกุญแจห้องเนาะแต่นะคะเบอร์ห้องของเขาจริงๆเลยนะคะเบอร์ห้องจริงๆนะคะ ของเขานะคะอันนี้นะคะก็คือ1นะคะ118นะคะอันนี้เพื่อนๆก็ลองลุ้นดูแต่ว่า ถ้าถามจ๋าเนาะว่า จ๋าจะเอาเลขอะไรนะคะจ๋าก็เอาตรงๆเลยเลขที่มากับความฝันนะคะก็คือว่าเขายื่นมาให้น่ะเป็นเลข83จ๋าก็เอา83เลยดีกว่าประมาณนี้นะคะไม่เอาเลขอื่นและ เพราะว่ามันจะหลายชุดไปเรื่อยประมาณนี้นะคะจ๋าก็เลยเอาเลขที่เขายื่นให้มาเลยดีกว่านะคะ ซึ่งถ้านะคะยังมีอีกหนึ่งชุดนะคะที่ถามนะคะว่าใครที่เป็นแฟนคลับนะคะของคุณต่อกฤษณะนะคะคุณต่อกฤษณะเนาะวันนี้นะคะคุณต่อกฤษณะให้มานะคะเป็นชุดเลขล่างนะคะให้มา2ชุดเนาะ74กับ84นะคะ74กับ84นะคะอันนี้จะเป็นชุดของคุณต่อนะคะกฤษณะเนาะจัดให้มาในวันนี้เผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีสรุปเอามาให้ในวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือจะเป็นเลขที่เขาเขียนไว้ก่อนนอนนะคะฝันตื่นมาไปดูคำทำนายฝันเนาะมันกลายเป็นเลข3ตัวเดียวกันเลยตรงๆนะคะอันเนี้ยก็เลยเผื่อว่ามันจะ เป็นโชคนะคะก็เลยนำมาฝากนะคะต่อมานะคะจะเป็นเลขของคุณจิตนะคะซึ่งหลายท่านนะคะได้เคยมาถามจ๋าเนาะว่ามีชุดของคุณจิตหรือเปล่าวันนี้จัดให้มาแล้วนะคะเลขชุดคุณจิตนะคะต่อมานะคะจะเป็นชุดของคุณต่อกฤษณะนะคะที่ใครก็ติดตามอยู่เนาะต่อมานะคะจะเป็นฝันนะคะว่าแม่ชีนะคะยื่นกุญแจให้พร้อมกระดาษสีแดงติดตัวเลขมานะคะอันนี้ก็นำตัวเลขในฝันเอามาลุ้นเลยนะคะ และอีกต่อมานะคะ จะเป็นเลขนะคะ หางเดียวแค่นหวยไทยเลยนะคะก็หลบเลขดังนะคะกันเจ็บนะคะเอามาฝากเพื่อนๆสุดท้ายนะคะจะเป็นเลขชุดของหลวงปู่เดือนชัยนะคะไม่ได้ใบ้หวยนะคะแต่ว่ามีเลขหางประทัดติดมาด้วยสำหรับงวดนี้เนาะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ มาชมคลิปของจ๋าก็นำตัวเลขไปลุ้นก็ขอให้ได้โชคกันไปเยอะๆเลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ